สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงการที่อินเตอร์ออกมาประกาศแน่ชัดว่าจะไม่ขาย Lukaku ออกจากทีมอย่างแน่นอนจูเซปเป้ มารอตตา ซี อี โอ ของ Inter Milan ได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าสโมสรไม่มีทางขายโรเมลู Lukaku ออกจากทีมอย่างแน่นอน เพราะนี่คือนักเตะคนสำคัญของสโมสร โดยหัวหอกวัย ยี่สิบแปด ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ภายหลังจัดการซัดประตูไปได้มากถึง สามสิบ ประตู พ่วงด้วยอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงสนามทุกรายการ สี่สิบสี่ เกม อีกทั้งยังเป็นกำลังสำคัญพาทัพงูใหญ่ คว้าแชมป์กัลโช่ seria a ได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีอีกด้วย ซึ่งจากกระแสข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีหลายสโมสรสนใจอยากได้ตัวดาวยิงชาวเบลเยียมไปเสริมทัพ ทำให้ล่าสุดจูเซปเป้ มารอตตาก็ได้ออกมาประกาศชัดว่าไม่มีทางปล่อยแข้งคนสำคัญอย่าง Lukaku ออกจากทีมอย่างแน่นอน จากฝั่งของเราเราบอกได้อย่างแน่นอนเลยว่า Lukaku ไม่ได้มีไว้ขาย เขาเป็นส่วนสำคัญของกระดานหมากรุกที่มีให้สำหรับซิเมโน อินซากิ จูเซปเป้ มารอตตาให้สัมภาษณ์ไว้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ